ก่อนอื่นเราก็ต้องไปตั้งค่าก่อนนะครับเอาเป็นควบคุมเนาะโอเค วิ่งเร็วเหรอวิ่งเร็วไม่ วิ่งเร็วมันต้องเลื่อนขึ้นใช่ไหมโอเคไม่เอาอันนี้ไม่เอานะครับ ลดลงลดสเปคแล้วก็ลดความสว่างลง โยกตัวนี้ก็ไม่เอานะ แล้วเล็งช่วย <laughs> อะไรยิงมือซ้ายเราก็ไม่เอานะครับ วิ่งนี่เอามาหน่อยวิ่งเร็วอยู่ตรงนี้เอาใหญ่ขึ้นอีกนิดได้ไหม ตรงนี้ใหญ่ขึ้น นิดนึงนิดนึงอ่ะโอเคประมาณนี้ โอเคสวย ระเบิด อันนี้อะไรอ่ะ ไม่แน่ใจไม่เอาไม่ใช้ <laughs> เอาอย่างนี้เลยนะ ไอเทมโหมดกระสุนอันนี้อยู่ตรงกลางโอเคละอันนี้เพิ่มขนาดขึ้นอีกนิดนึงกดง่ายๆหน่อย นะครับโอเค หากระสุนแล้วก็ reload อันนี้สำคัญนะ20พอเราอยู่ประมาณนี้นะมันก็ค่อนข้างที่จะเลื่อนยากนะเล่นบนโทรศัพท์ <laughs> อันนี้นอนอีก20อาจจะไม่เป๊ะนะครับ อันนี้ย่องพรางตัวเหรอ บางตัวผมก็ยังไม่เข้าใจนะเอาไว้ก่อนแล้วกันนะบันทึกประมาณนี้นะ แล้วก็ออก พื้นฐานนะ สิ่งที่ควรเปิดก็คือ gyroscope นะครับช่วยได้เยอะเลยนะนี่ตรงนี้นะครับ โอเคมา การที่เราจะเข้าเล่นนะครับถ้าเรามีกระสุนไม่เพียงพอนะครับเราจะเข้าไม่ได้แล้วก็พวกยา พวกเกราะพวกอะไรต้องเตรียมมานะไม่งั้นเข้าไม่ได้นะครับมันไม่เข้านะอันนี้เป็นอุปกรณ์ที่มันแจกนะ เดี๋ยวค่อยเอานะครับ เราเริ่มกันก่อนเลย มาเข้าคิวครับโอ้ยนี่ของเต็ม <laughs> เรามาไม่ค่อยมีอะไรนะเราจะไปเก็บของนะมีมา2คนนะมันเข้าได้3คนน่าจะเห็นสังเกตเห็นช่องว่างๆนะ โอเคน่าจะ3คนแหละดูดิ มี3ช่องเนาะ นี่มันโหลดนานจังเลยเนี่ย โอเค นี่ครับ เป็นทีมนะเราดูแผนที่ก่อนเลย ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้เนาะอันนี้โซนอันตรายนี่ โซนอันตราย โอเค ไป อันนี้จะไม่มีเป้านะครับนี่ถ้าอยากจะเล็งต้องใช้ตัวนี้นะ ต้องซูมนะครับ ไอ้ซูมนี่อยู่ใกล้ไปไหม ตั้งค่าก่อน ซูมอยู่ใกล้โอ้โห มันมีอันอื่นด้วยนี่เนาะโอเคไม่เป็นไรนะ เล่นให้มันชินแล้วกันนะครับ เราพยายามที่จะเล็งให้ไปถึงตรงกลางเนาะถ้าวิ่งเยอะๆมันจะเหนื่อยนะขึ้นมุมซ้ายนะครับเห็นไหม แล้วก็จุดที่เรา mark ในแผนที่อย่างนี้นะครับนี่มันจะขึ้นสังเกตดูถ้าหันไปทางอื่นจะไม่มีนะ หันเป็นทิศมันจะขึ้นไหม เพื่อนหายไปแล้วนะครับ <laughs> โอเคหาส้นตีนก่อนแล้วกันเรา โหลดก่อน ยิงทีละนัดนะครับเปลืองเดี๋ยวเปลี่ยนเป็น ทีละนัด semi ก่อนนี่เจอกระเป๋าครับค้นหาก่อนเลยกระเป๋านี้เปิดปุ๊บ ค้นหาก่อนนะโอเคแต่เราจะไม่สังเกตเห็นภายนอกอุ้ยมียา หยิบครับนี่คือยานะครับ มีหลอดไฟด้วยขายได้ป่ะ น่าจะขายได้นะ โอเค โอ้ยมือลั่นมือลั่นขอโทษ มีไมค์กับมี มือลั่นมือลั่นขอโทษ คนเรามันลั่นกันได้ เจอล่างแล้ว โอ้ยใช้ยาก่อนเลย ใช้ยาก่อนเลยเลือดหายไปครึ่งตัว มึงโดดลงตามมาด้วยเด็ดเข้ โอ้โหของมึงเต็มอ่ะไอ้ เฮ้ยได้ยินเสียง ไหนไหน แต่มันจะไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะ เราต้องซูมนะไม่งั้นไม่แม่นนะ ถ้ายิงไกลนะครับ อยู่ไหนวะได้ยินเสียง ขึ้นไหนขึ้นไหน นี่มันอยู่ในบ้านมันอยู่ในบ้าน เพื่อนกำลังโดอยู่ไม่เป็นไร เราขอหาศัตรูก่อน อยู่ในบ้านมันอยู่ในบ้าน ได้ยินเสียงไหน ไหน เปิดเดี๋ยวดิอยู่ไหน เฮ้ย โอ้ยตกใจมึงเนี่ย กูหามันไม่เจอเนี่ย อยู่ไหนวะ กระเป๋ายา หยิบแม่งเลยกระเป๋ายา อันนี้เป็น AI นะครับน่าจะไม่เท่าไหร่นี่ตัวนี้เราไม่รู้ก็ตรวจสอบดูก่อนนะโอ้กระเป๋าเลือดนะไอ้เหี้ยหยิบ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 เหมือนโดนยิง โอเคอยู่ไหนวะมีเอกสารป่ะ ใบกำกับยา อยู่ไหนวะ หาตัวยากเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยเจอแล้ว ซัดไปหลายนัดเลย ถ้าเป็นออโต้นี่กระสุนหมดแน่ๆเลย <laughs> มันเล็งยากนะ โอ้เกาะมันครับ25ไม่เป็นไร ปืนพก หยิบมา กระสุนมีไหม ไปหาก่อน ไม่มีอะไรเลยเลยเนี่ย กระสุนกระสุน นี่กระสุนปืนพก หยิบมา มีน้ำมะนาวด้วยโอเค กระเป๋าเป้เฮ้ยเราไม่มีเป้ว่ะ หยิบได้ไหม หยิบ เฮ้ยมันมีเป้ เป้เราไม่มีอ่ะ เสียดาย เอ๊ะมันกดโดนตลอดเลย ใช่ไหม รถขนาดลงมันใหญ่ไปว่ะ สีมันเข้มๆไป มันกดโดนตลอดเลย ไม่ได้เอากระเป๋ามาฟาวแล้วไม่ได้ยินเสียงเท้าอ่ะ ได้เสียงเท้าตัวเองหลอนละ <laughs> นี่อะไรเอ้ยกระสุนโอ้โห ของชอบเลย หยิบไปก่อนหยิบไปก่อนได้ยินเสียงตีนแบบไม่น่าพอใจใครมาเดินใกล้ๆวะ เดินกันตรงนี้ ข้างบนข้างบน เสียงปืนเยอะมาก ไหนวะ เดินไม่ได้ ใครวะเนี่ยเหี้ยปืน ใครวะ ปืนใครวะ เนี่ยปืนพกปืนพกปืนพก ไหนจะรอดไหมเนี่ย ต้องเล็งอ่ะโอ้โหหมดอีก เอาก่อน เฮ้ยอย่ายิงดิ ไม่เล็งไม่ได้จริง โอ้โห แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงอ๋อแอร์หมอบก่อนแล้วกัน หมอบไม่ได้อีก เอ้ยเป็นกระเป๋าอะไรอยู่ตรงนี้วะ ใช้ยาก่อน โอ้จะตายอยู่แล้วเนี่ย จะตายอยู่แล้ว โอ้ ใช้ยาก่อนเร็ว เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าพึ่ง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 ยกเลิกดิยกเลิกดิยกเลิกยิงมันนี่กระสุนหมด กระสุนกระสุนมาแล้วกระสุนไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย เปลี่ยนแม็กเร็วเอ้ย reload แล้วโอ้ย มึงดีนะเป็นบอทไอ้เหี้ย เอ้ยมึงอย่ามึงอย่าไอ้เหี้ยกูจะทำงานกูขอใช้ยาก่อน ใจเย็นใจเย็น มึงมามึงมา บอก ไอ้สัตว์ต้องไปเจอมีดทีเดียวเว้ย โอ้หยิบหยิบหยิบ มีอะไรบ้าง ลูกซองเอามาก่อนเลยลูกซองอ่ะ โอ้จะตายเลยแล้วเนี่ย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งปิดประตูปิด กันปิดกันปิดกัน โอ้ ยายา โอ้โห เจ็บทุกอย่างเจ็บแขนเจ็บอะไรเจ็บหมดเลยเนี่ยดูดิ ยายาใช้ไป ใช้เยอะๆ เออใช้เยอะเอายาเม็ดก็ใช้เอาเร็ว แดกแม่งเข้าไปงำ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 เขียวขึ้นละ โอ้เออเอ้ยมีคนมาไอ้สัส มีคนมาลูกสองลูกสองลูกสอง เดี๋ยวนะ เปิดประตู อยู่ไหน ใครมาไอ้เหี้ยใครมาใครไม่รู้ อย่านะเว้ยกูห้าวนะเว้ย มาดิกูห้าวนะอย่า ไอ้สัส จะตายอยู่แล้วเมื่อกี้แดกยาก่อน เอ้ยเอ้ยซ่อนตัวโอ้ ลูกซองมึงไม่กลัวลูกซองเหรอ ลูกซองมึงยังไม่กลัวเหรอ รู้ว่ามีคนมา แมบก่อนแล้วกันแมบก่อน ไม่น่ารอดชีวิตกูเนี่ย ยิงยังไม่แม่นเลยเฮ้ยเหลือน้ำโอเคแดกน้ำอ่ะ โอ้โหเล่นคนลำบากอะไรจริง ขนม หมดแล้วเนี่ยเตรียมมายาไม่พอเลย โอ้โหหมดทุกอย่างกระสุนว่าไง กระสุนก็หมด จัด item จัด item กระสุนหมด ปืนพกก็กระสุนหมด ยิงไม่แม่นอีกด้วยฮะลูกซอง ลูกซองช่วยได้ ขอหยิบก่อน เมื่อกี้โดถึงไหนละค้นหาก่อนเลยโอ้มีตาสัญลักษณ์ด้วย อันนี้เอาไปขายได้ตังค์นะ หยิบมา เสียดายไม่ได้เอาเป้มานะ โอ้โห หยิบมาก่อนเลยกระสุนลูกซองนี่หยิบมาก่อนเลยเดี๋ยวตายเอ้ยโอ้โหแม่งเกมแม่งแบบบางครั้งมันก็ติดเยอะเหมือนกันนะ คุกเข่าแล้วกันนะจะได้เดินง่ายๆหน่อยนอนแม่งติดนู่นติดนี่ นี่มีปืนนะ เอ้ยอะไรวะทำไมมันวิ่ง งง มา ค้นหาได้ปืนเลยครับ อุ้ยอุ้ยเหมือนสไนเลย ตรวจสอบดิ เหมือนสไนเลย ต้องเอาไปประกอบป่ะเนี่ย เออ โอ้ยถ้าขายได้หลายตังค์แล้วเนี่ย หยิบมา หยิบมา โอเค พวกนี้ชอบใช้ลูกซอง ทดสอบนะ เกาะเรา35 25เกาะเหลือ22เกาะมันเหลือเต็มเลย นี่เลย ปลดกระสุนครับปืนเรามีแล้วขอกระสุนแล้วกัน ปลดกระสุนมา ค้นหา โอ้โห ยา ช่วยได้เยอะเลย หยิบมาก่อน หยิบ โอ้โห ของเต็ม ขายได้ไหมเนี่ย โถ่เอ้ย ของเต็มแล้วเนี่ย กระสุน ของเต็มมาพี่น้อง <laughs> เฮ้ย ล็อกด้วย โอ้โห โอเค ค้นหาดิ ใช้ได้ไหม ใช้เลย โอเค ใช้ในศพมันนี่แหละ ใช้ไป บทเรียนว่าต้องเอากระเป๋ามานะครับ <laughs> ไม่เอากระเป๋ามาหาอะไร ทำไมมันร้องอย่างนี้วะ ขายของไหนก็ไม่ได้นะ หลอดไฟ ดูดิ ได้400อันนี้ ดูดิ มีได้500เอาหลอดไฟทิ้งไป หยิบได้ไหม หยิบไม่ได้ ใช้ ลืมไป เอา โอ้ จะตายแล้วเนี่ย <laughs> หนีก่อนแล้วกัน แผนที่มาก่อนเลย ทางออก2ปลอดภัย ไปแล้วกู อยู่ไม่ได้แล้ว ไปเอากระเป๋ามาก่อน เฮ้ย เดี๋ยวลงไม่ได้ เดี๋ยวตาย ข้างล่างไป โอ้โห ระทึกเหมือนกันนะเนี่ย อยู่ข้างหน้าเอง อย่าเจอกันแล้วกันนะ อย่ามีใครมาเจอนะ อันนี้สนามเล็กนะครับ ยังไม่เจอคนเยอะเท่าไหร่นะ อันนี้ยังแบบว่าอ่อนๆอยู่ ขนาดอ่อนๆยังจะตายอ่ะ มันเล็งยากเหมือนกันนะ เนี่ย มันไม่มีเป้าให้นะเนี่ยนะ มันต้องอย่างนี้นะ วิธีเดียวก็คือต้องเอาสติกเกอร์มาแปะกลางจอนะ จริง ถ้าได้สติกเกอร์แปะกลางจอนี่แบบ จะเข้มกว่านี้เลย ไม่ต้องเล็งอ่ะ ซัดอย่างเดียวอ่ะ แต่ผมใช้วิธีการกะเอาทางออกตรงนี้ แล้วนี่ไง ต้องรอโหลดนะ ถ้ามีคนมายิงตอนโหลดนี่ก็ตายเหมือนกันนะ โอเค